พจน์อานนท์เผยนี่คือภาคสุดท้ายหอแต๋วแตกแหกสัปโยชน์ โกติรับเคยนอกใจภรรยา ป๊อปโชว์วันนี้พบกับอีกกับซิงเกิลใหม่มนรักโซเชียลติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ อยู่กับเราสองคนอูเอมนะครับ มาแล้วประจำที่ตรงนี้เรียบร้อย
ถูกต้องวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงหมายถึงเรื่องของความรู้สึกหรือเรื่องของความง่วงหรืออะไร
สดใสนะคุณหนูเนี่ย ทุกเรื่องเลย
อ๋อแล้วก็ล่าสุดนี้เรามีข่าวที่จะฝากบอกแฟนๆ รายการของเราด้วยนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการปรับรูปแบบของรายการเป็น Pop News ที่จะแซ่บขึ้นเปรี้ยวขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น วิธีการเนี่ยอยากจะรู้ว่าเปรี้ยวขึ้น ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็แซ่บขึ้นเป็นไง นี่ฮะ QR code ข้างๆหยก
นี่ฝากสแกน
โทรศัพท์มาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้เลยนะฮะแล้วก็กด subscribe
คุณหนูจะเอาคำว่ายกกับคำว่าหยิบเนี่ยค่ะมารวมกันนะคะยังไงฝากด้วยนะคะสแกนตรงนี้นะคะ
สมาร์ทสนธิ ครับ
PPTV บันเทิงของเราก็จะมีคอนเทนต์ในวงการบันเทิงมากมาย มีคลิปเบื้องหลัง uncut ต่างๆ มาฝากกันนะคะ พร้อมรายการของเราที่เขาบอกเลยว่าแซ่บขึ้น เปรี้ยวขึ้น ลึกขึ้นนะคะ เวลา 11:30 นถึงเที่ยงนะคะ
ครับ
ยังไงก็ย้ายไปพบกันทาง YouTube ได้เลย แล้วก็ Facebook นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเคยค่ะ
ก็ติดตามกันนะฮะ เห็นว่าเดี๋ยวเราจะมีพิธีกรมาเสริมทัพด้วยเหรอ
ถูกต้องเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นใคร
แล้วจะมีใครออกไหม
ก็เดี๋ยวรอดูเหมือนกัน
พูดแล้วมันเศร้าอ่ะไปดูข่าวแรกดีกว่า
อ่ะ ไปดูกันดีกว่าเพราะว่าวันที่ ผ่านมาสุขุมวิทซอย 11เราบันทึกวันนั้นไว้แล้วนะคะว่าเป็นวันกระเทยผ่านศึก
ครับ ผ่านภาพยนตร์ไหม
<laughs> เรา
บันทึกปกติเราจะได้ยินการจารึกเหตุการณ์สำคัญเนี่ยลงพงศาวดาร
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ก็คือประวัติศาสตร์ไทยแหละ
พงศาวดารหอแต๋วแตก
ถูกต้องค่ะก็คือวันที่10วันที่ 4 มั้งที่ผ่านมานะคะจะเป็นวันรวมพี่กระเทยเกือบ 2,000 คนตรงสุขุมวิท
ครับ
11 นะคะพี่พจน์อานนท์ด้วยความไวของเขาเขาก็เลยจับเรื่องราวนั้นมาอยู่ในภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าไม่ถึง1อาทิตย์สามารถเข้าโรงฉายได้แล้วนะคะเมื่อวานนี้มีงานกาล่ารอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตก แหกสับพยนต์โหคุณผู้ชมเมื่อกี้เกือบพูดผิดเหมือนกันเป็นจุดรวมตัวของพี่กระเทยเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่แพ้กันค่ะ
ครับ ไอจังหวะแหกเนี่ยอย่าเว้นนาน
งานนี้เขาบอกว่าพี่กระเทยในศึกสุขุมวิท 11 มาร่วมเดินเปิดพรมดำค่ะอาจจะเป็น
ครับ
feel แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะโดยผู้กำกับอย่างพี่พจน์อานนท์ยืนยันค่ะภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายในจักรวาลหอแต๋วแตก
เหมือนเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว
<laughs> คุณ
จากปากวินดีเซลจำได้ไหม ที่ตอนนั้นอ่ะ Fast and Furious อ่ะ บอกจะเป็นภาคสุดท้ายแต่ทำต่ออีก 3ภาค
แต่อาจจะมีแยกในแยก spin-off อะไรอย่างนี้ออกมา
เหรอแต่ไม่แน่พี่พศเขาอาจจะพูดจริงก็ได้ แต่เขาบอกว่าสำหรับจักรวาลหอแต๋วแตกไงมันอาจจะแตกลายไปจักรวาลอื่นเป็นไปได้ไหม
ค่ะ ถูกมันเป็นไปได้ทุกอย่างแหละทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในหนังของพี่พจน์นั่นเองนะคะหลายคนบอกว่าภาคนี้มันมีอะไรไปเชื่อมโยงกับหนังสองเรื่องที่โด่งดังตอนนี้หรือเปล่าก็คือสัปเหร่อแล้วก็ธี่หยด
ครับ
เจ้าตัวบอกว่าบอกชัดไม่มีอะไรเกี่ยวโยงกันนะคะและสิ่งที่ทำให้โล่งอกสุดๆเห็นจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์เขาบอกว่าไม่มีฉากไหนต้องโดนตัดทิ้งเลยนะ
ครับ
ผ่านกองเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะคะส่วนตัวก็อยากให้หนังทำรายได้เป็นหลักร้อยล้านค่ะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนดูด้วยว่าจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละครับแต่ก็อยากได้อะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมสนับสนุนเราก็เต็มที่แต่บอกไว้เลยว่าภาคนี้ไม่เหมือนภาคอื่นๆนะครับเพราะว่าน่ากลัวแล้วก็ตลกทั้งเรื่องแน่นอนในเรื่องนี้ไม่มีเกี่ยวกับหมู่บ้านสัปเหร่อกับ ธี่หยดเลยนะครับไม่มีไปดูเลยมันเป็นหอแต๋วแตกกันเลยถ้ามีอะไรเกี่ยวกับธี่หยดหรือสัปเหร่อนะให้มาดักตบหน้าโรงเลย
เดี๋ยวก็มีผีธี่หยดกับสัปเหร่อมาเล่นไงไม่เกี่ยวได้ไงวะ
เขามารับเชิญแป๊บเดียวเซ็นเซอร์ผ่านเรียบร้อยแล้วครับผ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วกรรมการเซ็นเซอร์ก็แบบว่า
กรรมการเซ็นเซอร์ว่าไง
บอกว่าหนังสนุกมากรวยแน่นอน ไม่มีเลยไม่โดนตัดสักฉากเดียวเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมดแล้วไปดูได้เพราะว่าถ้ามัวแต่สัมภาษณ์อย่างเงี้ยไม่ได้ดูแน่
ดูไมค์ดิคุณผู้ชมกองทัพไมค์ข้างหน้าคือแบบเป็นร้อยสำนักข่าวที่ไปรอเมื่อวานนี้
เป็นไง ก็เชื่อว่าหลายคนรอดูนะว่าฉากในตำนานฉากนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้ได้ยังไงเพราะว่าถ่ายทำกันค่ำคืนเดียวตัดต่อแบบปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ถูกต้องยังไงก็ไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองในโรงภาพยนตร์ค่ะเข้าแล้วเรียบร้อย
ครับ อ่ะส่วนพี่โกตินะฮะหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนะครับคราวนี้ก็ออกมาเปิดใจนะเป็นเรื่องราวที่โอเคหลายคนฟังแล้วก็หืมจริงเหรอพี่
เอ็มก็ฮื้อหลายรอบอยู่เหมือนกันตอนอ่าน
คือพี่โก้บอกว่าเคยนอกใจภรรยาเพื่อตามหาอีก 30% ที่คู่ชีวิตเขาเนี่ยให้ไม่ได้คือภรรยาให้มา 70 แล้วมันยังขาดอยู่ 30 ไปหาเอาจากข้างนอกเหรอ
เรารู้ได้ยังไงว่าใครให้เรากี่เปอร์เซ็นต์
เขาประมาณเอาไหมผมว่านะ
อ๋อ
นะอันนี้คือตอนที่เขาเป็นแฟนกันนะเขาบอกว่าก่อนแต่งงานนะครับแต่ว่าพอแต่งงานมาปุ๊บเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเยอะนะแล้วก็ตัดสินใจหยุดทุกอย่างเลยคือเขาบอกสาเหตุเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนเหมือนการตามหา 30% ที่ขาดไปเนี่ยมันทำให้เกือบรักษา 70% ที่มีอยู่ไม่ได้ไง
นี่แหละ
70% มันจะวิ่งหนีเอา
ถูก
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาบานต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนเลยจากนี้ไม่มีอีกแล้ว
หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอะเรามีแค่เราได้แค่70อีก30เราหาไม่ที่ไหนได้วะ เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนผู้หญิงทำงานอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีก30เองอะทำให้ไม่ได้อะวะเราก็รู้สึกแบบขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้สุดท้ายเพื่อจะหา30ที่เราขาดหายไปแต่เกือบ รักษา70ที่มีอยู่ไม่ได้11 ปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีแล้วเพราะว่า หนูมีอะไรหนูจะไม่โกหก สาบานตรงนี้ก็ได้ ตอนนั้นสื่อมวลชนหนูคนจริง
ก็ถือว่าเป็นการบอกประกาศกับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็เป็นการยืนยันว่าต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
ครับ คือที่เอามาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวก่อนตัดสินใจแต่งงาน
ถูกในอดีตนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องของเราดีกว่านะคะหลายคนคิดถึงน้องอิงค์วรันธรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้ปล่อยเพลงมานานรวมถึงล้มป่วยด้วย
ถูก ครับ
ที่นี้เราก็ต้องถามถึงเรื่องสุขภาพก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้คืออิงบอกว่าหายดีแล้ว โดยพยายามดูแลเส้นเสียงของตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ บางครั้งเนี่ยก็เลี่ยงไม่ได้ สิ่งหนึ่งเลยที่นักร้องหลายคนก็ออกมาบ่นกันนะ ทั้งคุณนนทนนท์แล้วก็เนี่ยเห็นคุณอิงอีกก็คือเรื่องควันบุหรี่เขาบอกว่าทำพิษมากๆไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาเนาะหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเขาก็บอกว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือขอร้องละกันคนที่แบบเขามีที่ให้สูบอ่ะก็ไปสูบที่ที่กำหนดไว้ดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องที่น้องอิงห่างหายซิงเกิลใหม่มาสักพักเนี่ยเขาก็บอกว่าเตรียม comeback เร็วๆนี้นะ แฟนๆรอฟังได้เลยค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากแนวที่เคยเป็นเห็นว่ามีความกดดันเหมือนกันลองฟังอิงพูดถึงเรื่องนี้ดูนะคะ
กำลังจะปล่อยเพลงค่ะ ต้นเดือนเมษายนค่ะ ใช่ เพลงใหม่ล่าสุดเราฟังได้ค่ะ ก็กดดันจริงๆ กดดันหลังๆ ก็กดดันแทบทุกเพลง แต่ว่าพยายามรู้สึกว่าเราทำงานด้วยความสุขมากกว่า เพราะว่าเวลาเรากดดันอะไรเงี้ยบางทีมันจะชอบออกมาแบบไม่ดีหรือแบบเราอาจจะเครียดมากเกินไปเลยคือหนูอ่ะแบบเป็นคนที่จริงๆ หลังๆ ก็เริ่มออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการแบบว่าดูแล maintain ตัวเองให้แบบว่ามีสุขภาพแล้วก็แข็งแรงเวลาร้องเพลงอ่ะวันไหนที่เราป่วยหรือเราเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าต้องการแรง support เพิ่มขึ้นเราก็เลยต้องเหมือนแบบว่าโอเค พยายามทำร่างกายให้มันแข็งแรงสม่ำเสมอ มีค่ะมีค่ะ ก็จริงๆอิงว่าแบบ คนเนี่ยเหมือนชอบคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหรือ pod เนี่ยไม่ใช่บุหรี่อะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะแบบว่าแบบเข้าใจผิดสูบในร้านหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราเองก็อาจจะต้อง protect ด้วยการที่อิงก็จะบอกทางร้านเลยค่ะว่าแบบรบกวนช่วยดูก็คือให้แปะไว้เลยว่าแบบห้ามหรืออะไรเงี้ยในช่วงเวลาที่เราเล่นสูบได้ไม่ว่า แต่ว่าอย่าสูบกันแบบว่าตอนที่อยู่กับคนที่เขาไม่ได้สูบดีกว่าเนาะ
คือสูบได้ไม่ว่ากันแต่ว่ารบกวนสูบในที่ที่เขากำหนดไว้ละกัน
ครับ ส่วนเรื่องของการปล่อยสโมกบนเวทีก็ต้องพักไปก่อน
ใช่มันเกี่ยวข้องกันหมด
ใช่ไหมเพราะว่ามีผลเลยนะอ่ะอย่างน้องเอมเคยเจอไหมแบบบางงานที่แบบว่าเขาจะมีเครื่องปล่อยควันดีด
เจอ ตอนประกวด AF เองเขายังมีเลย
จังหวะนั้นเราทำไง จังหวะนั้นกำลังอ้าปากร้องอยู่ทำไงเราต้องแบบปิดปากหนีไหม
ทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องอยู่กับสภาพเสียงแบบนั้นต่อไป
ร้องต่อไปเหรอ โอ้นะฮะมันก็มีผลจริงๆนะแล้วก็ช่วงนี้ PM 2.5 บางวันก็หนักหน่วงทีเดียวนะครับดูแลสุขภาพกันต่อไปสำหรับคุณเจฟซาเตอร์กันบ้างเขาบอกว่าโดนน้องแอบิเกลตกเข้าให้
คุณเห็นคลิปหรือเปล่าที่แอบิเกลเขาไปนั่งเฝ้าคุณเจฟเนี่ยดูสิ แล้วแบบมีการยักลงยักไหล่
นี่สามารถปล่อยเสียงได้ไหมคลิปเนี้ย
ได้นิดนึง
อยากฟังอ่ะ
เขาก็จริงๆไม่ได้คุยอะไรกันเยอะนะแต่เป็นการแบบ เดี๋ยวดูสิ น่ารักเฮ้ยเจ้าน่ารักมาก
โอ๊ย
ว้าย
โอ้ยน้อง
แล้วน้องอ่ะเป็นเด็กที่ล้มกี่ครั้งไม่เคยร้องไห้
ก็คือคุณแม่ก็เลี้ยงแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติจริงๆนะแม่ชม
เจฟตกใจกว่าพี่ชมเองมั้ง
จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่ตัวมีมนะครับของวงการโซเชียลอีกหนึ่งคนสำหรับน้องอาบิเกลนะฮะคุณเจฟเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าเลือกได้อยากมีลูกสาวเลยนะเพราะน้องเกลน่ารักมากอยู่ด้วยแล้วเติมความสดใสในหัวใจนะฮะบอกเป็นเกียรติที่เป็นหนึ่งในคนที่น้องเกลเขาเลือก
ค่ะ
แคนดิเดตคือใครพีพีกฤษฏ์
เขาเลือกตกนะเกลก่อนอันนี้คือมีคุณยาย่าที่เขายอมเล่นด้วย
ใช่ป่ะส่วนพีพีนี่คือน้องเกลเมิน
ดู คือเป็นการ react เพลงของใหม่ของคุณพีพี เกลถามแม่จมถามใช่คนนี้ไม่ใช่ ไม่ทัวร์แล้ว
<laughs> เอ็นดูนะอ่ะวันนี้มีเสียงของคุณเจฟซาเธอร์มาฝากด้วยใช่ไหมอ่ะไปฟังกันนะครับ
น่ารักมากแล้วก็คือจริงๆผมจะชอบแบบคือผมจะเป็นคนที่ชอบสัตว์กับเด็ก มันจะมีความบริสุทธิ์ที่มันแบบบริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้เล่นกับน้องก็แบบวันนั้นรู้สึกว่าแบบ มันไปเติมความสดใส ในหัวใจของวัยรุ่นที่ใกล้อายุ30แล้วนะก็โดนตกเหมือนกันนะรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็จริงๆถ้าในอนาคตก็อยากมีลูกสาวเหมือนกันนะเพราะน่ารักมาก ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะ ได้ถูกเลือกในตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นนะเห็นพี่ญาญ่าก็ยังไปเล่นกับน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอ่ะเราก็ พอมีทรงอ่ะเราก็อยู่กับน้องได้เอาพีพีไม่เอา
เขาไม่พีพีเขาไม่พีพีเขาไม่พีพี
ก็ทำใจนะเว้ยพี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 ก็พีต้องพยายามหน่อยอ่ะ พีต้องพยายามนิดนึง เอาละครับ ผมไม่ได้พยายามอะไรเลยน้องๆก็ล้มใส่เลย พีพีก็อาจต้องแบบดูวิดีโอวิเคราะห์ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงนิดนึงนะฮะ
เอ็นดูเหมือนกันนะ เวลาศิลปินเขาขิงเรื่องอะไรแบบนี้กัน
อืม
<laughs> น่ารัก
นะแต่อยากจะฝากบอกเจฟว่าเล่นกับเลี้ยงไม่เหมือนกันนะเจฟ
เอ็มก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ทุกคนพูดว่า
เมื่อก่อนพี่ก็ชอบเล่นกับเด็ก
เออ
แต่พอได้มาเลี้ยงแล้วรู้ซึ้งนะ
พอเป็นพ่อแล้วคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้แปลว่าเราไม่รักเขา แต่ว่าเราเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห ปิดสวย
อ่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะครับ ช่วงหน้าเจอกับ 2 แขกรับเชิญของเรานะฮะคุณอิดอิสรพงศ์แล้วก็คุณโบนัสบุญธริกานะฮะกับเพลงใหม่ มนรักโซเชียลเป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ
อืม
ก่อนหลับตาในยามราตรี ได้แต่ส่องเฟซดูไอจี ยิ้มคนเดียวอย่างนี้แล้วเพ้อรำพัน ใช้สองนิ้วขยายภาพเธอ เพื่อจะมองสายตาคู่นั้น เก็บไปเขียนนิยายในฝันยามนิทรา Follow เพื่ออยากให้เธอมา fall in love ฉันสักครา ใจเจ้ากรรมมันปรารถนาเป็นคู่ชิดไกล ที่กดหัวใจใน story เธอทุกครั้ง ก็ได้แต่หวังเอาไว้สักวันเธอจะรู้ใจ อยากจะ DM ไปหา เผยคำว่ามีแต่เธอเต็มดวงฤทัยได้แต่นั่งทับมือเอาไว้ กลัวลั่นไปแล้วเธอจะบล็อก แอบดู story ว่าเธอใช้เพลงอะไร ตีความแคปชั่นไปหลายทางมากมาย กดดูในรูปที่โพสต์ว่าเธอแท็กใคร ไม่อยากจะเป็นแค่คนกด love อยากเป็นที่ love บ้างได้ไหม ให้ใน story ไฮไลท์เป็นรูปสองเรา Follow เพื่ออยากให้เธอมา fall in love ฉันสักครา ใจเจ้ากรรมมันปรารถนาเป็นคู่ชิดไกล ที่กดหัวใจใน story เธอทุกครั้ง ก็ได้แต่หวังเอาไว้สักวันเธอจะรู้ใจ อยากจะ DM ไปหา เผยคำว่ามีแต่เธอเต็มดวงฤทัยได้แต่นั่งทับมือเอาไว้ กลัวลั่นไปแล้วเธอจะบล็อก
ฟังนะถ้ามัวหลบอยู่หลังคีย์บอร์ดก็ได้แต่เพ้อแต่พรรณนา step by step ไม่ต้องกลัวเจ็บมาเจรจา เพราะเรื่องความรักไม่ต้องไปปิดไว้หลังพระ ไม่จำเป็นต้องยืดเยื้อให้ตามอ่านแบบมังอ่ะ อย่าให้โซ่ตรวนแห่งความกลัวมาพันธนาการนะคนที่ชอบคนที่ใช่จะหลุดมือหายอันตรธาน กล้ารักมันก็ต้องกล้าเข้ามาทัก บางทีเราสองคนอาจจะได้เปลี่ยน status อะเปลี่ยนมา
Follow เพื่อนอยากให้เธอมา fall in love ฉันสักครา ใจเจ้ากรรมมันปรารถนาเป็นคู่ชิดไกล ที่กดหัวใจใน story เธอทุกครั้ง ก็ได้แต่หวังเอาไว้สักวันเธอจะรู้ใจ อยากจะ DM ไปหา เผยคำว่ามีแต่เธอเต็มดวงฤทัยได้แต่นั่งทับมือเอาไว้ กลัวลั่นไปแล้วเธอจะบล็อก
กล้ารักมันก็ต้องกล้าเข้ามาทัก บางทีเราสองคนอาจจะได้เปลี่ยน status อะเปลี่ยนมา
นี่ต้อนรับคุณอิดอิสรพงษ์แล้วก็คุณโบนัสด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟังแล้วอยากเปลี่ยน status เลย คุณผู้ชม
เป็น จากอะไรเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ส่งไวไปนึกไม่ทันนะเดี๋ยวก่อนอื่นให้ศิลปินของเราทักทายแฟนๆรายการสักหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอิดอิสรพงษ์แกรมมี่โกลด์คร
คร
เยั
บ
ับ
้
สวัสดีค่ะโบนัสอโนมาแกรมมี่โกลด์ค่ะ
เย้เนื้อหาเมื่อกี้ต้องถามหน่อยเลย
อืม
มันมาจากการเราไปกด like story ใครบ่อยๆป่ะคะ
อาจจะมีส่วนครับ อาจจะมีส่วน แต่ว่าคือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันได้ reference มาจากมนต์รักลูกทุ่ง เมื่อก่อนมีมนต์รักลูกทุ่ง
โอ
ค่ะ
ใน้ยุคสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนไปเราก็เลยเป็นมนต์รักโซเชียลครับ
ครับ โอเค เพราะศัพท์เนี่ยหลาย
อ่า
ๆคำในเพลงเนี่ยคือมันค่อนข้างทันสมัยมากๆเนอะแล้วก็เหมือนสไตล์นี้คือตั้งใจให้ออกมาแบบโยกๆเบาๆ
จริง
ใช่ใช่ครับ ให้ดูสมัยใหม่ขึ้นครับ
อ๋อ ครับ แล้วทำไมต้องเป็นคุณโบนัสมาร่วม featuring ครับเพลงนี้
คือจริงๆเราสองคนเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วคือเพลงที่แล้วเนี่ยโบเขามาเป็นนางเอก
ครับ
MV ให้
โอ
อ๋อ
อ่า
้
แล้วเขาก็ได้เข้ามาเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ใหม่ๆเลยครับ ก็เลยอ่ะ ลองมาร่วมงานกันดีกว่า
อ๋อตอนที่ไปเจอกันตอนนั้นที่เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเนี่ย คุณโบนัสยังไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายแต่ว่าตอนนี้คือแบบเฮ้ยผู้ใหญ่เห็นฝีมือแล้ว
ใช่ใช่ครับ เป็นตัวแล้ว
นี่ก็ขยับสถานะ
เราสามารถมา featuring ได้แล้ว
เหมือนกัน
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างมาร่วม featuring ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ จริงๆ รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะก่อนที่จะได้มาร่วมงานกันอีก
ใช่ครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน2ครั้งและอันนี้เป็นครั้งที่2นะคะก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ
ฮะ
ก็ เขาเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ในวงการเนาะฝากเนื้อฝากตัวเขานิดนึงค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ตัวท็อปค่าย
ตัวท็อปค่ายดี่ใจ
ใช นะอ่ะแล้วทีนี้หนึ่งคำถามสำคัญที่ทีมงานบอกว่าวิข้ามไม่ได้เลยจริงๆนะเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเหมือนใช้บอกความในใจ กับบางคนที่เราเขินหรือเปล่าที่แบบว่าเราไม่กล้าพูดคำว่ารักออกไปอะไรแบบนี้เลยสื่อผ่านเพลงนี้ไปเรื่องจริงหรือเปล่าถามตรงๆเลยอะกับพี่รุ้ง
มีอักษรย่อไหมคะ
<laughs> พี่รุ้งราวัน
อักษรย่อลุง
ไม่ย่อ
คุณ คือ
อักษรย่อว่าลุง
ส่งไปบอกว่าอักษรย่อคุณพูดชื่อเต็มเลย
เวลามีน้อย
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
ใช้สอย
ใน
ใช้สอย
ประหยัด
สคริปต์เขียนมาเลยคุณรุ้งราวันนี่ยังไง
อย่างประหยัด
อ่าก็
อ้าว
นั่นไงช็อตแล้วหนึ่งช็อตแล้ว
น่ะเราติดขัดละ เรามีพิรุธอ่ะ
ก็ยังเป็นพี่น้องกันครับผม
หนึ่ง ครับ
ใช่เพลงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ จริงๆเป็นตัวแทนของทุกคนได้ที่สามารถอยากจะบอกรักใครสักคนหนึ่งแต่ไม่กล้าก็อยาก
รวมทั้งเราด้วยไหม
ครับ <laughs>
ผมนี่ก็ชงไป
จริง จริงๆผมก็บอกรักทุกคนนะ
ครับ
ผมก็รักทุกคนแหละครับ
แล้วก็รักแฟนคลับด้วย
ใช่ใช่ครับ
นี่ต้องตบมาอย่างนี้
ก็คือ status ตอนนี้เขายังเป็นพี่น้องกันอยู่แต่อนาคตก็ไม่รู้ไงมัน
ใช่ใช่
เรานี่ก็ขยี้อีกแล้ว
เป็น ไม่ step ต่อไปของชีวิตเราก็ตอบไม่ได้
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ ยังไม่จบนะมีข้อ5ต่อเขาถามว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าตอบชัดๆให้เราฟังได้ไหม
ตอบได้เลยว่าไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอนครับก็คือ <laughs> คือจริงๆกระแสมันมาจากรูปที่เราลงไปกันซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็ลงรูปแบบนี้กันอยู่แล้วครับแต่ว่าครั้งนี้ก็อาจจะพิเศษขึ้นนิดนึงมีคนไปแบบว่า
ครับ
คนโฟกัสอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่จริงๆอย่าเพิ่งแบบ
ก็เลยเป็นกระแสขึ้นมา
อย่าเพิ่งโฟกัสเยอะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
ครับผม
อ่ะกลับไปที่ซิงเกิลก่อนดีกว่า
ทีมงานเราพอใจแล้วไงคือหลอกถามเสร็จปุ๊บบอกให้กลับมาถามเรื่องเพลงต่อดูสิ
มันมีท่อนแรปด้วยใช่ไหมคะที่โบนัสร้องเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ตอนคิดมันมาจากอะไรมันเหมือนแบบว่าเป็นสองสิ่งที่ปกติเราไม่ค่อยเห็นมาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
มีท่อนนี้เข้ามาด้วย
ก็เป็นการเหมือนเป็นการเพิ่มสีสันให้กับเพลงค่ะจริงๆเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะโยกโยกนิดๆอยู่แล้วมัน
อืม
ครับ
ก็เหมือนเป็นมีเดียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนคลับอีกส่วนใหญ่อ่ะเขาจะได้รับฟังเพลงที่แบบไม่ช้าไปเลยก็มีเดียมหรือไม่ก็เร็วไปเลยแล้วเขาก็อาจจะคิดว่าเออก็คงจะเป็นมีเดียมปกติแหละอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยเหมือนเสริมเข้ามาให้เป็นแก๊กนิดนึงให้เขาแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง
อืม
โอ
แล้วมีแบ้บท่าเต้นด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับ
นิดนึงให้แบบพอเต้นตามได้ง่ายๆค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวพิธีกรเราพี่อู๋เต้นแน่นอน
ใช่
ส่งมาอีกแล้วนะ
ได้อยู่แล้ว
คุณลอง mini heart หน่อยเรา
ส่งไม่ ถามเลย
mini heart เมื่อกี้
มันทำบ่อยอยู่แล้วท่าเนี้ย
นี่ใครๆก็ทำได้
ชีวิตประจำวันก็ท
mini heart อะแต่แค่ทำแล้วออกมาเนี่ยมันดูเป็นยังไงแค่นั้นเอง <laughs> นะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะฮะให้คุณอิดก่อนฝากผลงานกับแฟนๆรายการของเราครับ
ครับผมก็ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับมนรักโซเชียลนะครับตอนนี้ก็ สามารถรับฟังได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปชม MV ได้ทาง Grammy Gold Official ได้แล้วครับผมฝากไว้ด้วยครับ
คร
เยั
บคุณโบนัส้ล่ะมีอะไรอยากฝากไหม
ำก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการเพลงละกันนะคะเพลงลูกทุ่งที่ผสมผสานความแรปเข้ามานิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้แรปแบบแรปมากจนคนฟังอาจจะตกใจเนาะอาจจะแรป
ครับ
กรุ๊ปโยกไปด้วยกัน
<laughs> กรุ๊ปนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะคะยังไงก็ฝากด้วยกับเพลงมนรักโซเชียลค่ะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณมากขอให้เพลงแบบ 100 ล้านวิวไวๆนะค
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ คร
ค่
ับซิง
ะ
ะ
เกิลหน้าเสร็จนะหรือว่าของคุณโบนัสเสร็จก็แวะมาด้วยนะยินดีต้อนรับเสมอนะฮะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผยคำว่ามีแต่เธอเต็มดวงฤทัยได้แต่นั่งทับมือเอาไว้